คุณผู้ชมมีใครรู้จักการ์ตูนเรื่อง Bento ไหมครับ Bento เนี่ยเป็นการ์ตูนนอกกระแสนะครับเป็นการ์ตูนต่อสู้ที่ ตัวผมนะชอบมาก เป็นการ์ตูนที่เก่ากว่าสิบกว่าปีแล้ว การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย เป็นการ์ตูนจะว่าต่อสู้ก็ไม่เชิงนะครับ เป็นการ์ตูนในรั้วโรงเรียนนะแต่ฉากต่อสู้นี่เยอะมาก เรื่องราวของ Bento เนี่ยเป็นการ์ตูนที่ เป็นอนิเมะนะครับ ของทางญี่ปุ่น สิบกว่าปีที่แล้วแหละผมจำได้ว่าผมเคยดู ไม่ค่อยดังนะครับไม่ไม่ได้อยู่ในกระแสอะไรเลย แต่ว่าเป็นการ์ตูนต่อสู้นอกกระแสที่สนุกมากๆ Bento เนี่ยไม่มีซีซั่นไหนต่อนะครับเพราะว่าเหมือนว่าไม่ได้รับความนิยม ทำให้ Bento ถูกสร้างมาแค่ ซีซั่นเดียว นะครับ แต่การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยทำเอาผมเนี่ยตาตึงใจมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากต่อสู้หรือภาพ ความร่วมมือร่วมใจกันของเพื่อนนะครับ และศักดิ์ศรีที่ ไม่ยอมอยู่ฝ่ายที่ตรงข้ามกับตนเอง เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นเด็กวัยเรียนที่ถังแตก มีเงินเพียงน้อยนิดนะครับในการใช้ชีวิตแต่ละวัน ในระหว่างเรียน เข้าไปในร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเห็นป้ายลดราคาของอาหาร อีตาเนี่ยก็วิ่งเข้าไปสุดท้ายวูบนะครับ ตอนที่สองก็วูบนะ ไปประมาณกลางๆตอนสามนั่นแหละถึงรู้ว่าที่วูบเพราะว่าโดนเตะโดนถีบนะครับ ทำไม นั่นก็เพราะว่า การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย big theme มันก็คือทุกคนมาต่อสู้เพื่อแย่งชิงข้าวกล่องนะครับที่ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นมันจะมีข้าวกล่องใช่ไหม ข้าวที่ทำมือแต่พอถึงตกกลางคืนนะครับมันจะลดครึ่งราคาไอตอนลดครึ่งราคาเนี่ยแหละทุกคนจะมาต่อสู้กันเพื่อแย่งมันนะครับ ใครที่หยิบข้าวก่อนคนนั้นคือผู้ชนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครก็ตามที่ จะมาหยิบเนี่ยหมายถึงว่าคุณเข้ามาในสังเวียนการต่อสู้นะครับ พระเอกก็รับมือแต่ว่า เกือบล่อแร่ก็จะไปไม่รอดนะครับสุดท้ายเพราะว่านางเอกมาช่วย ตัวนางเอกเนี่ยเป็นรุ่นพี่พระเอกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่พระเอกกับนางเอกแบบชู้สาวนะก็เหมือนกับเป็นตัวหลักอะพูดง่ายๆเป็นรุ่นพี่พระเอกนะครับมีฉายาว่าฉายาว่าแม่มด แม่มดน้ำแข็งนะครับ ส่วนพระเอกนี่ฉายาว่าไอ้หื่นและไอ้โรคจิตนั่นเองนะครับ สองคนนี้ก็เลยต่อสู้มาแย่งชิงข้าวกล่องนะครับ และ คนที่ได้ไป ก็คือแม่มดน้ำแข็งก็คือ นางเอกนั่นเองนะครับเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนนะครับ ประมาณกลางๆเรื่องถึงจะรู้ว่า นางเอกเนี่ยเป็นรุ่นพี่ แม่มดน้ำแข็งเนี่ยได้ข้าวกล่องไปนะครับส่วนพระเอกที่วูบเนี่ยตื่นมาก็ไอ้พวกที่ไม่ได้ข้าวนะครับก็ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในร้านนั่นแหละ แล้วก็ต่อคิวแล้วก็ กดน้ำร้อนกันนะครับก็พูดง่ายๆคือกินมาม่าตามระเบียบนะ การที่จะอยู่ในวงการนี้เนี่ย คุณเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะ ได้ฉายาเลยนะครับคุณต้องรอให้ คุณมีฝีมือหรืออยู่ในวงการสักระยะหนึ่งก่อนฉายามันจะมานะครับนะ ที่พระเอกมีฉายาว่าไอ้โรคจิตก็เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งมันคอสเพย์ใส่ชุดนักเรียนหญิงนะครับ เข้าไปมันก็เลยได้ฉายานี้นะครับ ส่วนรุ่นพี่พระเอกนะครับนะนางเอกก็ที่ได้ฉายาเพราะว่า ไปหยิบเบียร์มานะครับแก้เขินนะครับ สุดท้ายไอเบียร์นั้นนะมันมี ข้อความอะไรนั่นแหละเกี่ยวกับน้ำแข็งนะครับ ด้วยความสีหน้าที่เย็นชาของเจ้าหล่อนนะครับก็เลยได้ฉายาว่า แม่มดน้ำแข็งผู้เย็นชานะครับ พระเอกยังมีเพื่อนอีกหลายคนนะครับรวมไปถึง ยังมีสาวแว่นคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสาววาย ไอ้คนนี้ก็เป็นคนที่ ชอบเกาะแกะพระเอกนะครับแล้วก็ไปไหนมาไหนกับพระเอกเป็นแมวขโมยตัวยงนะครับเพราะว่า เวลาเขาสู้กันเขาอีลุงตุงนางอยู่นะครับหล่อนก็หลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ไปฉกเข้ากล่องมาโดยง่ายเลยนะครับแทบไม่ต้องออกแรงเลยนะนี่นะครับที่เขาเรียกว่าใช้สมองของจริงนะครับ เรื่องราวก็ดำเนินการดำเนินการไปนะครับมีการต่อสู้มีการแย่งชิงข้าวกล่อง มีตัวบอสหลายๆตัวออกมาแต่ละแต่ละตอนแต่ละตอนนะครับ เป็นการ์ตูนที่สนุกนะครับแล้วก็เป็นอนิเมะนอกกระแสที่ผมอยากให้มันแมสนะแต่สุดท้ายมันก็ไม่แมสนะครับ ผ่านมาสิบกว่าปีนะมันก็ไม่มีภาคใหม่ออกมานะครับ การ์ตูนเรื่องนี้นี่ภาพสวยภาพก็อนิเมะทั่วไปนะครับ แล้วก็เนื้อหานี่ก็โชเน็นเลยนะพระเอกเนี่ยจากที่อ่อนดอยนะครับไม่มีฝีมืออะไรเลย ก็ค่อยๆพัฒนาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในวงการก็คือตีกันเพื่อแย่งชิงข้าวกล่องนะครับ มีหลายที่นะครับที่เขาจัดงานลดราคาไม่ว่าจะเป็นทั้ง ในห้างนะครับ ในสระน้ำในสวนสนุกต่างๆพระเอกก็ไปบู๊ไปชิงมานะครับ แล้วแต่ละที่ก็มีอาณาเขตปกครองของตนเองด้วยนะครับ ก็ เขาจะรู้ๆกันในวงการนะครับว่า พวกตัวเด่นๆพวกตัวเก่งๆจะไปร้านไหนนะครับ ถ้ามาร้านไหนเนี่ย พวกคุณจะเดินหนีทันทีเพราะรู้ว่าไม่มีทางได้นะครับ มีอยู่ มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงต้นๆเรื่องนะครับ พระเอกไม่รู้ตัวเองว่าเป็นหมาป่าอ่ะพวกที่ไปต่อสู้เอาข้าวกล่องเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าหมาป่านะ แต่พวกที่ไปเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยเขาจะเรียกว่าลูกหมานะครับก็คือ ไปเป็นฝูงพูดง่ายๆนะครับไอ้พวกนี้จะได้เปรียบได้ข้าวไปแต่ว่า พระเอกเคยไปอยู่กับเขาระยะหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ภาคภูมิใจนะครับมันไม่อร่อย มันเขาเรียกว่าไม่ไม่สามารถเติมเต็มเติมเต็มความกระหายของพระเอกได้นะครับ สุดท้ายพระเอกก็ออกจาก กลุ่มหมา มาเป็นหมาป่าเต็มตัวนะครับ ถามว่าได้ข้าวง่ายก็ได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันไปกันหลายคนใช่ไหมล่ะ ไอ้พวกนั้นก็บังให้เพื่อนนะครับให้เรียงคิวกันไปหยิบไปหยิบไปหยิบนะครับแต่เวลามากินพระเอกไม่รู้สึกว่ามันอร่อยไม่รู้สึกว่ามันภูมิใจไม่เหมือนตอนที่ต่อสู้มาด้วยตัวเองนะครับ ใช้น้ำพักน้ำแรงใช้หยาดเหงื่อเข้าสู้นะครับ นะมันถึงคุ้มค่าในการได้มามากกว่าอันนี้เขาก็สอนให้เรารู้ว่า บางสิ่งบางอย่างที่มันได้มาโดยยากเนี่ย มันจะเกิดความภูมิใจมากกว่าแล้วมันจะรู้สึกรสชาติว่ามันหอมหวานกว่านะครับ อะไรที่มาได้มาง่ายๆเนี่ย คุณจะรู้สึกภูมิใจกับมันไหม ใช่ไหม เงินที่มันได้มาง่ายๆมันก็หมดง่ายนะครับแต่ถ้ามันได้มาด้วยความยากลำบากคุณจะนึกถึงนะครับแล้วคุณจะรู้สึกเก็บมัน อันนี้เขาก็ เป็นคำสอนไกลๆนะครับนะ แล้วก็คำสอนเกี่ยวกับเพื่อนนะครับว่า อยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูงนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ ไอ้นี้ก็ มันก็การ์ตูนโชเนนดีๆนี่แหละนะครับอ่าแต่ว่า มันเป็นค่อนข้างนอกกระแสนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับว่าคุณชอบการ์ตูนไหน ว่าเป็นการ์ตูนที่ประทับใจคุณต่อให้มันเป็นการ์ตูนนอกกระแสหรือไม่ดังก็ตามนะครับ แต่มันก็จะอยู่ในความทรงจำของเรานะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบาย